คำว่าคิดไม่ได้มีแค่ think. Hi there, this is Gee. I have so many words for you to use instead of the word think. มีหลายคำมากเลยนะคะที่จะใช้แทนคำว่า think เราไม่เสียเวลาเรามาเริ่มคำแรกเลยคือคำว่า imagine. Imagine แปลว่าจินตนาการใช่ไหม If you put it in a sentence, it will go like this: I'm imagining myself lying on the beach. I'm imagining myself lying on the beach นะคะก็คือจินตนาการภาพเห็นตัวเองนะคะนอนอยู่ชายทะเลนั่นเองเนาะ Or I could imagine why she had decided to do that. I could imagine why she had decided to do that. ก็คือ imagine จินตนาการได้คิดได้ว่าโอ้ทำไมเธอถึงตัดสินใจแบบนั้นนะคะ แล้วก็คิดต่อไปก็คือ for ใช้บ่อยมากนะคะ มันจะแปลว่าเดาว่าคิดว่านะคะ คุ้นไหมคำนี้ guess? I guess so. ฉันก็เดาว่าแบบนั้นแหละ อะไรอย่างนี้นะคะ นอกจาก guess มี reckon and suppose. Let's look at examples. I reckon he would come. I reckon he would come. Reckon ในที่นี้ก็ think นั่นแหละนะคะ I think he would come. คิดว่าจะมานะ เออ ใช่ไหมคะ Or what do you suppose he would do? What do you suppose he would do? คุณคิดว่าเขาจะทำยังไงเหรอนะคะ แทนที่เราจะบอกว่า what do you think he would do ใช่ไหมคะ ใช้ suppose ก็ได้เหมือนกันนะคะ Or I guess I can do that alone. I guess I can do that alone นะคะ ตัวนี้เนี่ยคนไทยจะชินกับการแปลว่าเดาใช่ไหมคะ ฉันเดาว่าฉันทายว่านะคะ ได้ทั้ง think ที่แปลว่าคิด แล้วก็ได้ทั้งทายหรือว่าเดาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าฉันคิดว่านะมีความไม่แน่ใจเล็กน้อยก็จริง แต่ว่าก็ยังคงมีความหมายของคำว่าคิดนั่นเองค่ะ ฉันคิดว่าฉันทำเองคนเดียวได้นะและคิดต่อไปเป็นคิดแบบคิดมากอ่ะไม่ใช่ <laughs> คือคิดแบบรอบคอบไตร่ตรองอย่างดีนะคะ มีหลายคำให้เลือกเลยนะคะ The first one, ponder. Ponder. Ponder มันให้ความรู้สึกเหมือนเราคิดไปเรื่อยๆ คิดแล้วก็คิดหน้าคิดหลังคิดกลับไปกลับมาใช้เวลาคิดนะคะ ดังนั้นตัวนี้ดูตัวอย่างเลยเนาะ For example, I sat back for a minute and ponder my next step นะคะ นั่งลงแล้วก็คิดดูว่าเออจะทำยังไงต่อไปดีนะแบบนี้นะคะ Or the next word, consider. Consider. Consider จริงๆ แล้วคนไทยมักจะแปลว่าพิจารณานั่นก็คือคิดอย่างรอบคอบ คิดหาเหตุผลซะก่อน ถูกไหมคะ For example, you need to consider all factors before making a decision.
You need to consider all factors. ในที่นี้คือปัจจัยต่างๆ ทั้งหมด เราจะต้องเอามาพิจารณาให้ครบถ้วนนะคะ ก่อนที่จะทำการตัดสินใจนั่นเอง And the next word, meditate. Meditate บางคนบอกว่า เอ้า meditate แปลว่านั่งสมาธิไม่ใช่เหรอ จริงๆ มีความหมายถึงการคิดใคร่ครวญไตร่ตรองด้วยนะคะ เช่นประโยคนี้เลย She meditated on the consequences of her decision. She meditated on the consequences of her decision นะคะ ก็คือคิดไตร่ตรองใคร่ครวญซิสิ่งที่ฉันได้ตัดสินใจไปผลมันเป็นยังไงนะคะ ดังนั้น meditated on หรือว่า meditate on แปลว่าคิดใคร่ครวญได้เหมือนกันค่ะ อีกคำ contemplate contemplate นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือคิดเหมือนแบบไตร่ตรอง คิดให้รอบคอบ หรือว่าคิดซ้ำถึงสิ่งที่ได้กระทำลงไปก็ได้เหมือนกันนะคะ For example, I lay in bed and contemplated my future. I lay in bed and contemplated my future นะคะ ตัวนี้บอกว่าเรานอนนะบนที่นอนแล้วเราก็คิดไปว่าเอออนาคตเรานะ เราจะทำยังไงจะเป็นยังไงนะคะ contemplate ได้เหมือนกันค่ะ อีกคำสุดท้ายคือคำว่า reflect เราก็จะพูดว่า reflect on นะคะ For example, I need to reflect on my mistakes. I need to reflect on my mistakes ถูกไหมคะ reflect on จริงๆ ปกติเราจะแปลว่าสะท้อนใช่ไหม นั่นแหละมันคือการคิดเอามาคิดแล้วก็สะท้อนกลับมาว่าเฮ้ยฉันเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ไม่อยากทำอีกนะคะ ดังนั้น reflect on ได้เหมือนกันค่ะ โอ้โห วันนี้มากับหลายคิดมากๆเลย แต่อย่าคิดมากนะคะ <laughs> ใครอยากจะลองแต่งประโยคนะคะ แต่งมาได้เลยด้านล่างเดี๋ยวกีจะตรวจให้นะคะ ถ้าถูกต้องกีจะให้หัวใจเป็นสติกเกอร์แปะให้เนาะ ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวกีแก้ให้เขียนประโยคที่ถูกต้องให้นะคะ That's it for this video. I hope you like this video, and if you like and you think it's beneficial to others as well, then why not share นะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะ ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็แชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะสำหรับใครนะคะที่เล็งๆคอร์สของกีอยู่นี่เลยคอร์สแรกค่ะ English for Beginners นะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือว่าอยากปูพื้นฐานใหม่นะคะ ลงเป็นคอร์สนี้ได้เลย แล้วก็คอร์สที่ 2 คือ Elementary English หรือว่าไขรหัสสมองพูดอิงรัวแบบไม่ต้องคิดอะแปลว่าอะไร คอร์สนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้วนะคะ แต่ว่าพูดยังไม่ได้ตะกุกตะกักคิดไม่ทัน กีมีเทคนิคต่างๆนะคะ ที่ใส่ไว้ในคอร์สนี้แยกกันกับบทเรียนด้วยนะคะ ต่อไปคอร์สที่ยากขึ้นนิดนึงนะคะ นั่นก็คือคอร์ส Pre-Intermediate หรือ Tune Up Your English ตัวนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานพอสมควรแล้วนะ เพราะว่ากี๋เนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งคอร์สเลยนะคะคำศัพท์และ grammar ก็จะยากขึ้นด้วยนะคะ ประโยคยาวขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็ขอให้มีพื้นฐานพอสมควรนะคะ ก่อนจะลงคอร์สนี้ ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนของกี๋นะจะลงคอร์สต่อกันค่ะ Beginners Elementary และก็มาที่ Pre-Intermediate คอร์สนี้เลยค่ะ สุดท้ายคอร์สที่ 4 นะคะ คือคอร์ส 11 เคล็ดลับปรับสำเนียง ใช่แล้วค่ะ คอร์สนี้จะเน้นที่ pronunciation แล้วก็ accent นั่นเอง ใครที่ชื่นชอบ accent แบบกี๋นะคะ เคล็ดลับอยู่ในนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการ stress เสียง การเน้นเสียง การเชื่อมเสียง linking sounds การทำให้เกิดทำนอง ทำไมเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นทำนองแบบฝอสักที คอร์สนี้เลยค่ะ ส่วนคนที่อยากสมัครตอนนี้นะคะ มีโปร 5.5 อยู่จ้า ตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ดูใน YouTube คลิกมาที่ LINE Official นะคะ เป็นลิงก์ที่แปะไว้ให้ใน description box เนาะ แล้วก็ถ้าใน Facebook กับ Instagram ทักแชทมาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย